สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมอร่อยๆไว้ทานกันนะครับนั่นก็คือขนมเปี๊ยะไส้ถั่วครับ สูตรนี้นะครับตัวขนมเปี๊ยะนะครับจะมีความแตกต่างจากขนมเปี๊ยะเดิมๆนะครับเพราะว่าแป้งของขนมเปี๊ยะเนี่ยมันจะมีทั้งแบบที่เป็นชั้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีความเหนียวนุ่มเหมือนแป้งโมจินะครับเวลาเราทานเราก็จะได้ texture ที่มันแบบแตกต่างออกไปนะครับมันจะมีทั้งแป้งที่เป็นชั้นแล้วก็แป้งที่มีความเหนียวนุ่มนะครับทำให้เรารู้สึกว่าทานขนมเปี๊ยะได้อร่อยขึ้นนะครับส่วนตัวไส้นะครับก็จะมีความหวานแล้วก็มีความนุ่มละมุนกำลังดีเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆทำทานทำขายได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเรานำถั่วเขียวเลาะเปลือกหรือว่าถั่วทองนะครับมาล้างทำความสะอาดประมาณ 3-4 น้ำนะครับล้างจนน้ำใสเลยนะครับจากนั้นเราก็แช่ข้ามคืนไว้1คืนนะครับ พอครบ1คืนนะครับถั่วเนี่ยมันก็จะมีความนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เราก็จะล้างทำความสะอาดแบบนี้อีกประมาณ 3-4 น้ำเหมือนเดิมนะครับจนน้ำใส พอใสแล้วนะครับเราก็สะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมานึ่งถั่วกันนะครับเราใช้ซึ้งตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอาใบเตยใส่ไปด้านล่างด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับถั่วที่เรานึ่งนะครับจากนั้นเรารองด้วยผ้าขาวบางนะครับแล้วก็เอานำถั่วที่เราแช่ข้ามคืนเนี่ยมานึ่งให้สุกเลยนะครับใช้เวลานึ่งประมาณ20นาทีนะครับ พอครบ20นาทีนะครับเราก็จะได้ถั่วที่สุกพอดีเลยนะครับสังเกตว่าถั่วเนี่ยมันจะมีรอยแตกแบบนี้นะครับก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือก250กรัมเราล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ข้ามคืนนะครับจากนั้นก็ไปนึ่งให้สุกนะครับต่อไปเป็นน้ำตาลทราย250กรัมกะทิ350มิลลิลิตร เกลือเศษ1/4ช้อนชาเนยสดชนิดจืด1ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปั่นถั่วให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปกวนนะครับอย่างแรกเราใส่กะทิลงไปครับ ตามด้วยถั่วเขียวที่เราต้มแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายครับ แล้วก็เกลือครับ เราจะแบ่งปั่นทีละครึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราปั่นออกมาแล้วเนี่ยตัวถั่วมันจะหนืดแล้วก็ข้นมากๆเลยนะครับถ้าเราใส่ทีละครึ่งเนี่ยมันก็จะได้เนื้อที่เนียนแล้วก็ละเอียดดีด้วยนะครับ นี่นะครับพอเราปั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อที่ละเอียดเนียนๆแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ตักใส่กระทะเทฟลอนเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะกวนไส้ถั่วนะครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับกวนไปเรื่อยๆจนถั่วเนี่ยไม่ติดกระทะเลยนะครับ พอไส้เริ่มไม่ติดกระทะแล้วนะครับเราจะใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ เนยนะครับจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เวลาเราเอาไปปั้นเนี่ยมันก็จะไม่ติดมือด้วยนะครับ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับ จนเนยละลายเข้ากับไส้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สังเกตว่าไส้เนี่ยใช้ได้หรือยังนะครับ ลองใช้นิ้วจิ้มดูนะครับ ถ้าไส้ไม่ติดนิ้วมือเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราไปพักให้เย็นนะครับ แล้วเราก็นำมาปั้นเป็นก้อน ก้อนละประมาณ 15 กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมของตัวแป้งกันนะครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งชั้นนอกนะครับ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม แป้งเค้ก 200 กรัม น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 100 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็น้ำมันพืช 125 มิลลิลิตรครับ ต่อไปเป็นแป้งชั้นในนะครับ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัม แป้งเค้ก 100 กรัม น้ำมันพืช 80 กรัมครับ น้ำมันพืชจะใช้น้ำมันชนิดใดก็ได้นะครับ แต่วันนี้ daddy ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำแป้งด้านนอกกันก่อนนะครับ เรานำแป้งสาลี แป้งเค้กมาร่อนให้ละเอียดเลยนะครับ พอแป้งละเอียดดีแล้วนะครับ เราทำเป็นวงตรงกลางนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ต่อไปตามด้วยน้ำเปล่าครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ สุดท้ายเป็นน้ำมันพืชครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราใช้มือนวดประมาณ 5 นาทีครับ พอนวดแป้งครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เรานำมานวดต่อด้านนอกอีกประมาณ 10 นาทีครับ วิธีการนวดนะครับ จะคล้ายๆกับการนวดขนมปังนะครับ เราใช้ข้อมือเนี่ยดันออกไปด้านนอกนะครับ แล้วเราก็พับขนมกลับมานะครับ แล้วก็ดันออกไปอย่างนี้นะครับ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ จนแป้งเนี่ยเนียนนุ่มเลยนะครับ สังเกตว่าแป้งใช้ได้หรือยังนะครับ เราลองยืดออกมานะครับ แป้งตัวนี้มันจะมีความเหนียวนุ่มนะครับ มันจะยืดได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ จากนั้นนะครับ เราใส่พลาสติกแรปนะครับ แรปทิ้งไว้ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำแป้งด้านในกันนะครับ แป้งด้านในก็ทำเช่นกันนะครับ นำแป้งสาลีแล้วก็แป้งเค้กนะครับ มาร่อนให้ละเอียดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ เราคนน้ำมันกับแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ พอแป้งกับน้ำมันเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้มือนวดแป้งกับน้ำมันให้เป็นก้อนได้เลยครับ แป้งตัวนี้จะไม่เนียนเหมือนแป้งชั้นนอกนะครับ เราผสมแป้งกับน้ำมันให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อน ถ้าเราปั้นเป็นก้อนได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ใช้พลาสติกแรปนะครับ เราก็พักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเหมือนกันครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงนะครับเราก็นำแป้งมาตัดเป็นก้อนนะครับแป้งชั้นนอกนะครับเราจะชั่งก้อนละ30กรัมนะครับพอเราได้ก้อนละ30กรัมแล้วเราก็จะนำแป้งมาจีบนะครับแล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับนำมาจีบแล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆนะครับจากนั้นเราใส่ภาชนะที่มีฝาปิดไว้นะครับหรือว่าใช้พลาสติกแรปไว้ก็ได้นะครับเพื่อกันแป้งแห้งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำแป้งด้านในนะครับแป้งด้านในเนี่ยเราจะใช้12กรัมนะครับ แบบนี้นะครับชั่งก้อนละ12กรัมนะครับจากนั้นเราก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับ ต่อไปนะครับเรานำแป้งด้านนอกกับแป้งด้านในมารวมกันนะครับโดยการนำแป้งด้านนอกเนี่ยมาแผ่เป็นวงกลมนะครับแล้วก็แป้งด้านในเนี่ยใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็ห่อหุ้มด้วยแป้งด้านนอกนะครับจากนั้นเราก็คลึงเป็นลูกกลมๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกก้อนเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นถาดรองนะครับวันนี้เราใช้ถาดรองกระดาษนะครับ 4.5 คูณ 4.5 คูณ 2.5 นะครับ กระดาษชนิดนี้จะสามารถเข้าเตาอบได้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำแป้งเป็นแผ่นนะครับนำแป้งที่เรารวมกันระหว่างแป้งด้านในกับแป้งด้านนอกนะครับมาคลึงเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับจากนั้นเราพับด้านล่างขึ้นไปตรงกลางนะครับแล้วก็พับด้านบนลงมาทบนะครับมันจะได้เป็นชั้น3ชั้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็เกลี่ยแป้งให้เป็นแผ่นกลมๆนะครับแล้วเราก็นำไส้ ที่เราปั้นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาใส่ตรงกลางได้เลยครับ จากนั้นเราก็ห่อนะครับ ห่อขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จีบนะครับแป้งที่เหลือเราก็จะบิดออกนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็นำมาใส่ถาดรองนะครับ กดให้สักเล็กน้อยนะครับให้มันพอดีกับถาดนะครับ นี่นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราเตรียม รอไปอบได้เลยครับดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนำแป้ง มารีดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับแล้วก็พับด้านล่างขึ้นไปพับด้านบนลงมาให้เป็นชั้นนะครับจากนั้นเราก็เกลี่ยให้เป็นแผ่นนะครับแล้วเราก็นำไส้ที่เราปั้นไว้นะครับประมาณ15กรัมมาไว้ตรงกลางนะครับแล้วเราก็จีบ บิดแป้งที่ส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็ใส่ลงใน ถาดรองได้เลยครับ กดลงสักเล็กน้อยนะครับให้มันเต็มถาดพอดีก็จะสวยงามนะครับเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ1สูตรนะครับได้ประมาณ 35-40 ลูกนะครับจากนั้นเรามาเปิดเตาอบนะครับใช้ไฟ150องศาใช้ไฟล่างอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเปิดพัดลมตอนแรกเราจะอบแค่10นาทีก่อนนะครับ ระหว่างเรารอขนมนะครับ เรามาทำหน้าขนมกันนะครับ หน้าขนมเราจะใช้ไข่แดง 1 ฟองนะครับ แล้วก็ น้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็งาขาวกับงาดำนะครับ เราคั่วให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตีไข่แดงให้แตกนะครับ รอไว้ได้เลยนะครับ พอขนมอบครบ 10 นาทีนะครับ เราก็นำขนมออกมาตกแต่งหน้านะครับ เราจะใช้ไข่แดงที่เราผสมกับน้ำมันเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาทาหน้าขนมนะครับ แล้วเราก็โรยด้วยงาขาวงาดำครับ ทำแบบนี้นะครับ จะทำให้หน้าขนมเนี่ยมันสีสันดูน่าทานขึ้นนะครับ เราจะทาไปให้ครบทุกชิ้นนะครับ พอเราครบทุกชิ้นแล้วนะครับ เราจะนำเข้าเตาอบอีก1รอบนะครับ รอบนี้เราจะอบแค่ 5 นาทีนะครับ ใช้ไฟเหมือนเดิมนะครับ 150 องศา เปิดเฉพาะไฟล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็อบ 5 นาทีครับ พอครบ 5 นาทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เรานำขนมออกมาพักทิ้งไว้ได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วนะครับ สูตรนี้เราจะได้แป้ง2ชั้นนะครับ ก็คือชั้นหนึ่งจะเป็นแผ่นบางๆนะครับ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นที่มีความเหนียวนุ่มนะครับ เวลาเราทานเนี่ยมันก็จะได้ texture ของความนุ่มแล้วก็ความหนึบนะครับ ไม่แห้งจนติดคออย่างแบบเมื่อก่อนนะครับ ส่วนตัวไส้นะครับก็จะมีความหวานละมุนแล้วก็นุ่มด้วยนะครับ เนื้อนี่เนียนแน่นอนนะครับ สูตรนี้อร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ